ระหว่างธรรมะกับอธรรมเนี่ยครับฝ่ายดีกับฝ่ายไม่ดีในโลกใบนี้ขาวดำนั่นนะครับมันยื้อแย่งกันอยู่เชิญครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เชิญครับผม
ครับผมประสิทธิ์ครับโทรจากแอฟริกาครับ
เฮ้อ แอฟริกาใช่ไหม
แอฟริกาตะวันตกครับผมดูอาจารย์อยู่นะครับแต่ว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดีครับ
ดูจากไหนครับผมเนี่ย
ตอนนี้อยู่ดูสดจากของอาจารย์ผ่าน เน็ตอยู่ครับมันมีสะดุดฟังไม่ค่อยรู้เรื่องนะครับ
เหรอดูผ่านเน็ตเนี่ยเหรอที่เรียกว่าเฟซไลฟ์นี่นะ
ครับผมครับ
โอ้ย เอามีปัญหาอะไรว่าไปชวนคุยกัน
ผมเป็นหวัดมาเป็นอาทิตย์แล้วกินยาก็ยังไม่หายนะฮะบังเอิญว่ามีความดันประมาณ158 160อยู่ด้วยนะครับก็เลยเป็นหวัดกับปวดหัวด้วยนะครับ
มึนหัวปวดหัวไหมครับเดี๋ยวนี้
ครับ
มึนหัวปวดหัวไหม
ตอนนี้ไม่ปวดแต่ว่ามันคัดจมูกอยู่ตลอดแต่กินยายังไงก็ไม่หายแน่นจมูกนอนกลางคืนก็หายใจทางปากจนเจ็บคอแล้วครับ
คอแห้งเป็นผงเลย
ครับ
ดีนะยังมีอะไร ธรรมชาติเรา ถ้าหากว่าจมูกไม่ทำงานก็ยังมีปาก ที่จะหายใจไว้อยู่เนาะ จนกว่าจะรอได้รับการช่วยเหลือจากอะไรก็สุดแต่เถอะ ขอความช่วยเหลือจากยากินมาเยอะแล้วก็ไม่เป็นผลเนาะ
ครับ
ก็มาขอความช่วยเหลือจากรายการ เนี่ยฮะ
ครับผมก็ดูคลิปของอาจารย์มาหลายคลิปแล้วนะครับก็เลยลองโทรดูนะครับดูนะครับ
YouTube แปลว่า YouTube บ้านเรา .tv เนี่ยฮะ จะส่งผลถึงแอฟริกาเนาะพร้อมยัง
ครับผม ครับผม
เพียงแต่ นั่งนิ่งๆอยู่กับตัวเองหลับตาก็ยิ่งดีหายใจให้เบายาวลึกๆและกลั้นนานๆจนกว่าจะทนไม่ได้ค่อยออกมาจากทางปากทางจมูก เดี๋ยวมันจะโล่งจมูกเดี๋ยวนี้ด้วย ฟังเสียงดีๆอยู่กับตัวเองฟังหัวใจของตัวเองเต้นตุบตับตุบตับหน่อยโอ้ก็ยิ่งดีมากนะครับ เอาละอุ้งมือเคาะหน้าผากเบาๆตึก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 นี่ เคาะปึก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 ไป แล้วก็กำปั้นทุบท้ายทอยปึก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 ไปอย่างเงี้ยเห็นไหม ยิ่งดูเฟซไลฟ์เรียบร้อยเลยผมทำมือให้เสร็จสับเลยเนี่ยเห็นไหม แล้วเคาะขมับอย่างเงี้ยปึกปึกเนี่ยเห็นไหมซ้ายขวาขวาซ้ายด้วยอย่างเงี้ย ทำไปนะครับแล้วก็เงยอย่างเงี้ย เห็นไหมเสร็จแล้วก็ กดจมูกก็เบาแบบเนี้ยกดขึ้นขึ้นลงลงเนี้ย เสร็จแล้วก็กดลงบ้าง เห็นไหมขยี้ปลายจมูกโหนกแก้ม โหนกแก้ม เห็นไหม คนไหนที่อยู่หน้าจอยดีเนี่ยโอ้สบายเลยสบายมาก หน้าเลยครับโหนกแก้มเลย เสร็จแล้วก็รูดมา <coughs> ไปแรงๆที่เนี่ย โล่งยังครับจมูก
ครับแต่ว่าจากมันขัดมันก็เป็นไหลมันก็ยังดีครับ
ทุเลาเนาะ
ครับผม
ลองปิดรูจมูกในแต่ละข้างหน่อยสิแล้วก็หายใจเข้าออกค่อยๆนะอย่าแรงตรงนี้แรงไม่ได้แรงจะปิดเลย ค่อยๆนะครับค่อยๆทำนะครับทั้งสองข้างสลับกันนะฟังเสียงด้วย โอ้ เอ้ ถามว่า เป็นจังไดล่ะเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
ใครเลยครับอาจารย์ ต้องดูคืนนี้ครับ
โล่งดีไหม
ครับโล่งแล้วครับแต่ว่าขอเช็คอีกคืนหนึ่งครับเพราะพี่น้องมันจะรายงานผมตอนกลางคืนนะครับ
ถามว่า
ครับ
แอฟริกาตอนนี้นะฮะมันเป็นเวลาไหนในกลางค่ำคืนหรือว่ากลางวัน
ตอนนี้ เดี๋ยวผมดูเวลานิดหนึ่งนะ ตอนนี้ 18:07 น.ครับ
คำว่าแอฟริกานี่มันอยู่ที่ โยฮันคัสเบอร์อะไร
แอฟริกา
ใต้
ครับแอฟริกาตะวันตกครับ
ตะวัน
โตโกครับ
อ่าฮะอ่าฮะโอเคพอจะนึกภาพได้
อยู่ติดทะเลครับ
โอเคเข้าใจครับมันอากาศเป็นไงที่นั่นครับ
ก็
อืม
ดีกว่าบ้านเราเลยครับคล้ายๆกันเลยครับไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่
เหรอ อ๋อ ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่เนาะ
มีพืชพันธุ์อาหารต้นไม้คล้ายๆกันครับ
เออฮะอ่าฮะโอเค เข้าใจครับเข้าใจ
แต่ที่นี่ ไม่มีหนาวนะครับ
เหรอ ไม่มีคำว่าหนาวเลยเนาะ มีแต่ร้อนกับฝน
ครับ ก็ไม่เชิงร้อนประมาณ 25 ถึง 30 องศาทั้งปีประมาณนี้ครับ
อ๋อ เหรอเหรอเหรอ
ถ้าอากาศเย็นสบายกว่าบ้านเรา
เหรอ มีฝนไหมครับฝนมากฝนน้อยมีฝนไหมครับ
ครับผม ฝน และฝนประมาณ3 เดือนแต่ ไม่หนักเหมือนบ้านเราเลยครับ
พูดใหม่ครับฝน
หน้าฝนฝนไม่ตกหนักเหมือนบ้านเรา
อืม
ครับ
โอเคเข้าใจ
อากาศที่นี่ถือว่าดีมากลมเย็นทั้งวันครับ
อ๋อแอฟริกาตะวันตกเนี่ยลมเย็นทั้งวันโอเคเพราะว่ามัน มีทะเลเนาะ
ใกล้ทะเลครับ
ถูกต้องครับถูกต้องแล้วพืชผลต้นไม้ใบหญ้าเขียวชอุ่มดีไหม
ทะเล
ต้นไม้
ก็เพื่อนผมอยู่ก็โอเคอยู่ครับ แต่ที่นี่มีเรื่องแปลกอย่างหนึ่ง คือลมทะเลไม่เหนียวมันลมบ้านเราครับ
อ๋อลมเย็นสบายเนาะ
มันจึงสบายไม่เหนียวคอเหมือนบางแสนบ้านเราครับ
เข้าใจครับเพราะว่าญี่ปุ่นก็เหมือนกันฮะลมทะเลเขาจะเย็นสบายมันผ่านนะฮะ
ครับ
แล้วลมมันผ่านไป
ครับ
ของเรามันตีกลับ <laughs> โอเคมันมาจากมหาสมุทร นะ
ครับ
แถวนั้นก็เรียกว่ามหาสมุทร
รบกวนถามอาจารย์นิดหนึ่งครับ คือตอนนี้ผมพยายามฝึกตามที่อาจารย์บอกคือแยกรูปแยกนามอยู่
อืม
แต่มันก็นิ่งอยู่ตรงนั้นไม่ไปไหนเลยนะครับอาจารย์ขอคำแนะนำเพื่อนนะครับ
ยังไงก็ตามก็พยายามอยู่กับความนิ่งเอาไว้มันจะได้เองครับสุดท้ายแล้วอย่าไปหวังมันมากขอให้ควบคุมลมหายใจเข้าออกนึกถึงพ่อแม่เข้าไว้ปู่ย่าตายายเรานั่นแหละเป็นพื้นฐานที่ดีมากเนาะ
คือ วางเหมือนวางเปล่าเลยเนาะ
แค่นี้เองฮะใช้หลักง่ายๆนะฮะผมหลักที่ผมให้ไปทางวิธีการนำพาสมาธิจิตตรงนั้นนะพยายามเกาะตรงนั้นให้ได้
ครับ ครับ
นะแล้วก็จะบรรลุวัตถุประสงค์เองแต่ที่แน่ต้องประกอบสมาชีพชอบนะ
ครับผม
มีเรี่ยวแรงแข็งขังเงินทองไปหามาได้ส่งมาให้ทางบ้านเขาใช้บ้างหรือเปล่าล่ะ
เขาแบ่งไปเลยครับไว้เหลือไว้ใช้ตรงนี้ส่วนหนึ่งอีกส่วนใหญ่ก็ผ่านตรงนี้ไปไม่ถึงตรงนี้เลยครับ
<laughs> เล่นครับ
บริการจัดการโอนไปเลยครับทางกลับบ้านทางใช้ตรงนี้ก็แบ่งให้ตรงนี้เลยครับไม่ได้แตะเงินเลยครับ
อ่าฮะ ได้เล่นการพนันขันต่อเมา
ครับผม
ได้เล่นการพนันขันต่อ
ก็พวกเล่นก็มีครับพวกกินก็มีมันมีทุกรูปแบบแหละครับอยู่ที่เราชอบไม่ชอบครับ
แต่ทางเราแบ่งแยกได้เนาะ
ครับผม
ครับคนที่แบ่งแยกได้ก็มักจะเจอสิ่งที่กำลังคุยกันอยู่ตรงนี้แหละ
ครับเพราะว่ามันอายุมากแล้วต้องทำเวลาเร่ง
นะ
ให้เร็วที่สุดนะครับ
ก็ขอให้แข็งแรงนะปลอดภัยนะ
ครับครับครับขอบคุณอาจารย์เช่นกันนะครับ
ด้วยความยินดีครับโล่งสุดหรือยังโล่งยังกี่เปอร์เซ็นต์จมูก
ต้องเลยครับเดี๋ยวผมกลับบ้านประมาณเมษาผมจะแวะไปหาอาจารย์อีกทีอยู่ครับตั้งใจไว้เลยครับ
รับทราบครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ
อาจจะมีโอกาสไปฝึกปฏิบัติพื้นฐานจากอาจารย์โดยตรงเลยครับ
ยินดีครับด้วยความยินดีสวัสดีครับ
ครับขอบคุณมากเลยครับอาจารย์และแอดมินด้วยนะครับ
เอาแอดมินโอ้โหโอเคครับทราบครับ
ครับครับขอบคุณนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ แอดมินนี่